ท่านสุดท้ายของวันนี้แล้วค่ะพี่แหม่ม
ค่ะ เชิญค่ะ
กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะ กราบคารวะครูทุกท่าน เจริญธรรมสำนักบุญพี่น้องที่เข้าร่วมอบรมทุกท่านค่ะ ชื่ออุราสังชมค่ะ อายุ 50 ปี อยู่กรุงเทพค่ะ เป็นนักศึกษาวิชาราม อริยปัญญาตรี หลักสูตร 7 ปีค่ะ วันนี้จะมาส่งการบ้านเรื่องเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยน ตั้งแต่รู้จักกับแพทย์วิถีธรรมมาก็ชีวิตก็เปลี่ยนไปเยอะค่ะ ก็ตั้งแต่เลิกกินเนื้อสัตว์ ไม่กินอาหารรสจัดค่ะ ถือศีล 5ในขีดที่เราทำได้ ถือศีล 5ละอบายมุข ใช้ องค์ความรู้ ยา 9 เม็ดปรับสมดุลให้กับตัวเองค่ะ ตั้งแต่ดื่มน้ำปัสสาวะ สวนล้างลำไส้ ดีท็อกซ์ด้วยน้ำปัสสาวะ กินน้ำสมุนไพรปรับสมดุล แช่มือแช่เท้า ประคบอบอาบทำเกือบทุกเม็ดเลยค่ะ กลั่นน้ำปัสสาวะใช้เอง กลั่นน้ำสมุนไพรใช้เองค่ะ หมักเปลือกมังคุด ทำน้ำจุลินทรีย์ พลังศีล ทำหลายอย่างค่ะ แล้วก็ฟังธรรม ทำให้เรารู้จัก อาริยสัจ 4 เข้าใจมรรคมีองค์8ค่ะ ปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ เป็นที่พึ่งของตัวเองได้ แล้วก็จะพากเพียรปฏิบัติต่อไปเรื่อยๆค่ะ ตามแนวทางที่ท่านอาจารย์หมอสอน ก็ฟังธรรมะทุกวันค่ะ เข้าซูมทุกวัน เกือบไม่ได้ดูรายการอื่นเลยค่ะ ทีวีอะไรก็ไม่ได้เปิด อยู่ในซูม ถ้ามีเวลาว่างก็จะเข้าซูมตลอดค่ะ ว่างจาก ก็จะเข้าซูม ก็ปลูกสมุนไพรใช้เองค่ะ ตั้งแต่มีโครงการแจกเมล็ดพันธุ์นี่ก็หาเพิ่มมาปลูกให้เยอะขึ้น เยอะขึ้นกว่าเดิมค่ะ ปกติก็มีพื้นที่ปลูกอยู่ประมาณ 30 ตารางเมตรค่ะ แต่ก็หามาเพิ่มเรื่อยๆ เพิ่มมาขึ้นเรื่อยๆ ก็ ปลูกดูแลอย่างดีเลยค่ะ ผักงามมาก ไม่ได้ใช้สารเคมีค่ะ ใช้น้ำจุลินทรีย์รสค่ะ ก็มีคนมาถามว่าใช้ปุ๋ยเคมีไหม ก็บอกไม่ได้ใช้ ขอส่งการบ้าน เพียงเท่านี้นะคะ สาธุ
ค่ะขออนุโมทนาด้วยนะคะ ยินดีค่ะกับความก้าวหน้าอีกท่านหนึ่งนะคะ น้องใหม่ไฟแรงค่ะ <laughs> ค่ะพี่นิดหน่อย
ค่ะพี่แหม่มคะเห็นท่านยกมือมาหลายรอบแล้วทั้งวันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
จนได้มาส่งการบ้านท่านสุดท้ายของวันนี้นะคะ
หลุดค่ะหลุดสัญญาณเน็ตไม่เสถียรเลยก็เลยโอ้เรานี่ <laughs> ก็เลยรอจนคนสุดท้ายเลยค่ะ
ค่ะ